พี่น้องแนวกินเนาะหมดเลยครับสวัสดีครับพระเอกเมียง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้องมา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 
บ่ได้ถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งจักเทื่อตั้งแต่มาอยู่น้ำกันเฮา
แนวกินแนวเสียบนี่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 พี่น้อง
ขออนุญาตเด้อครับเด้อบัดนี้ถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อ พุ่นน่ะอีหยังล่ะหั่น
คืออยากคืออยากอันนี้แซลมอนดองครับ
แซลมอนดอง
อันนี้แซลมอนดอง
แซลมอนดองเพิ่น
อันนี้กุ้งครับ
แซลมอนดองอันนี้ก็แซลมอนดองเปิดโธ่
นี่แม่ แต่แนวเสียบ
เจียวอันน้ำจิ้มอีหยังก็ซีฟู้ด
ซีฟู้ดครับ
อันนี้อีหยังสลายบ่ตัวนี้
แม่นเอานี่สาลายครับคืออยาก
อ๋อ สุดยอดสุดยอด
นอนตื่นเราเลยไปตลาดเลยไม่กิน
อันนี้ก็กุ้งดอง
กุ้งดองครับ
อันนี้อ่า ไข่แมงดา
ไอ้สาลาย
<laughs> สลายอย่างซื้อมันเด้อ
พวงองุ่นครับ
นี่จานร้อยสิกินเขาครับตัวนี้พี่น้องนะครับได้ไก่หนึ่งมาตัวหนึ่ง ก็เลยจะมากินเขา
มาพี่น้องมามา
นะครับ อันนี้แจ่วกะปิขออนุญาตว่างข้างล่างบ่มีหมองเอาขึ้นแล้วเต็มหมดแล้ว ข้าวสวยก็ไว้ข้างล่างเอ้าเธอเอาว่าเขาเนี่ย เอา
โอ้ขอบคุณครับ
เออเอาตัวกินน้ำกัน นั่นเลย ถ้วยอีกอันหนึงอยู่ใส่ละ
นี่นะไอ้ครับ
เออนั่นแหละถ้วยบวงความจางกินน้ำกันเฮากินข้าวตัวมันจังมีแห้งท้อง กินข้าวเรามาแล้งก็ไปสู่เราตัวเฮา นี่ครับโอ้น้ำจิ้มสุดยอดครับพี่น้องมาเด้อครับมาเด้อบาทนี่ขออนุญาตบาทคำนะครับเอิ้นพี่น้องมากินข้าวน้ำกันคลิปนี้นะครับ สุดยอดเลยเมนูอาหารเท่ามาเนี่ยเดี๋ยว
มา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 ครับพี่น้อง
เมนูอาหารวันนี้นะครับ
มาครับมา มาพี่น้องมา
มีแต่แนวแซ่บๆนะครับ
แต่แนวแซ่บๆตรงนี้
อืม ดูแซลมอนดอง
แซลมอนดองแซลมอนดองครับมาพี่น้องมากินกับเขาว
ดอง กุ้งดอง แซลมอนดอง
มาเด้อพี่น้องมาที่นี่พี่น้องเอามา
เอา ไปเอกเมงยาวปื๊ดเถอะ สมบัติอยากด้วยเลยตัวนี้ เอาดึกดึกดึกคอยกระสิดึกคือกันได้ป่ะเนี่ยเขาญี่ปุ่น
เขาญี่ปุ่นครับ
มีคนเขาญี่ปุ่น
น่ะ
คอยกินเขาไร่ดอกคอยกับน้ำพริกกะปินี่ มาพี่น้องมาจวดบัดนี่ ดึกไปเอกมิงดึกเจ้าคือคืออยากอันแนวจังสี่เนาะ
แนวคืออยากครับแนวคืออยาก
อืม
ไม่ได้กินโดนแล้วก็เลยไปหาซื้อหาเบิ่ง
เอาเอา เออเออเอาโอเค ตั้งกล้องใส่น้ำก่อนพี่น้องมาดิ มาพี่น้องครับบัตรนี่ขออนุญาตตั้งกล้องเด้อครับเด้อ
มาครับพี่น้องมามา กินน้ำกันมามามาพี่น้องมามา
มาครับมาเราถ่ายรูปจังหวัดกันนะ ป๊าดเถอะ เอาหนึ่งสอง นี่อ่าพี่น้องบัตรนี่ อืม สีกินคือดังกินนี่เด้
<laughs>
ก็เก่งเขาแต่มาส่งมากางเกงขาว
โอ้ครับจะบาทอะไร
สองร้อยห้าสิบบาท
เออ
พอดี เอามุมใดดีเอามุมนี้เนาะพี่น้องเนาะ จังเห็นน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเห็นน้ำกินเนาะบ่เห็นนางก็ได้ดอกครับ โตก็ไปซื้อมาว่างั้นนี่ <laughs> โตญี่ปุ่นหน่อยไปซื้อมาว่างั้น
จะบาทอะไร
ร้อยยี่สิบเก้าบาท
อืมพอฟัง
พอดีพอดี มาพริกกับปีก่อนก่อนพี่น้อง สี่ขาไก่พี่น้องมาเด้อครับเด้อ เนี่ย น้ำพริกกะปิกับขาไก่มันเข้ากันบ่ละมิงเลย
ได้อยู่
โอ้ยคิดว่าไม่ใช่บัวดิ
เนาะ
พุ่นน่ะเอ้ยสีกินคือหนังจีนนี่ นี่ล่ะจังว่าจากให้ซื้อมาเป็นตัวจะได้สีกินแบบหนังจีนนี่พี่น้อง อืม
นักท่องยุทธภพมาเนี่ย
ขอว่ามันเผ็ดที่แรกเขาเลยว่า เพิ่นไปเที่ยวทะเลมา ก็เลยฝากคนซื้อมากิน อืม
ครับ
ต้องหิวเขา ที่แรกว่าจะลงไปหาซื้อแล้วเด้
เออพอดีโทรมาเยอะ
แต่โทรมาพอดี กำลังว่าสิอาบน้ำลงไปหาซื้อกับเขานะวะ มาเด้อพี่น้องมาเด้อครับขออนุญาตบาดคำหิวแห้ง สีกเลยใส่มือเลยแบบอีสานบ้านเฮาเลย อืมเอามันสามอันเลย
เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาเอา
อืม
ลองมึง
น่าจะเรียน
ไปกินกะเพราเลยเด้อ
มันไม่ได้กินข้าวเผาเลย
ไม่อยาก
อืม สีรสไก่เลย
แซ่บแซ่บมาพี่น้องมามามา
คิดหอดมันยังบัวเลยอยู่เรื่องเจียว
ไม่
ไม่บัวสิมาหลังปีใหม่พี่น้องนะเบิ่งเด้อเดี๋ยวเสียคลิปดูเบิ่ง ไม่บัวแล้วสิลงมาหลังปีใหม่ ที่แรกว่าพระเอกมิงซื้อน้ำพริกกะปิกับปลาทูทอดมาบ่มีปลาทูทอดก็เลยได้ไก่มา
หาอ้อมที่บ่มี จะได้ไก่
อืม อยู่กันสองคนนี่แหละพี่น้อง อยู่สองไอ้น้องนี่แหละ
ไอ้น้องมอมอแม่แม่นี่แหละเฮา
อืม ไปงานไปงานกับไปเฮ็ดงานเลิกงานมากันนอนไปนอนมันตื่นขึ้นมาจังมากิน มันเป็นเวลา อัน เวลาตื่นก็คือเวลานี่แหละพี่น้อง แต่เวลาเฮ็ดงานก็หงอยอีกบัดนี้ <laughs> แต่บ่มีลูกค้า มาดูดองเซลมอนมึงดู ส่วนมากก็ อยู่กันอย่างนี้แหละ มันก็เป็นส่วนตัวดีเนาะเนาะ
เนี่ยนะ
เออมองนอนจานลอยไปน้อง นอนอยู่เต็นท์พระเอกมีก็นอนอยู่ที่นอน นะครับอยู่กันแบบว่า ก็ยังอยู่ส่วนตัวไปมันนี่แหละอืม
เนี่ย
เพราะว่า ต่างคนต่างเฮ็ดงานมาเมื่อยๆก็ต้องพักผ่อน มันสิ อันอย่างคือจังสมัยตะกี้เนาะเลิกงานมาสมกันกินเหล้าเว้ายากับโอ้ยบ่ได้แล้วซุมื้อนี้ ปรับบ่ไหวร่างกาย ตะกี้เลิกงานมาโอ้ ต่อ
สมัยเด็ก
สมัยอยู่ตะวันแดงอยู่อันแสงจันทร์ตะกี้ เลิกงานแล้วต่อ
อืม
ห้องไปดีจังซี่นะ อืม ปลาตัวแซ่บดีตัวนั้นกินกับหยังอันนี้มึงลองมึงดู
ห่อสาหร่ายไอ้ห่อสาหร่าย
สาหร่ายห่อ
อืม
ห่อยังห่อกุ้งบ่
ทำไรถ้ามันได้
ลองเบิ่งเนาะ เอาลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ
แซ่บ
กล้องก็ตั้งไกลๆดอกมันบ่มีตากล้องถ่ายให้เอาจังซี่ล่ะพี่น้อง
แม่น มันมันจะเห็นทั้งเบิด
อืมต้องเห็นเบิด มันต้องจ้างแอดมินมาเฮ็ดตากล้องแล้วเอา <laughs> เราสมัครแอดมินมาดิ
อ่า
เวลาถ่ายคลิป อืม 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 อืม
มามามาพี่น้องมามา
บ่มีตากล้องเอาจังซี่ล่ะเฮา
พี่น้องมาเบิ่งแบบเรียวๆเนี่ย
นั่น ซ่องข่อยเขาเจ้าติดแบบเรียวๆตัว ตอนนี้เป็นหลักการเฮ็ดเป็นจริงจังเขาเจ้าบ่ค่อยเบิ่งซ่องข่อยแปลกอยู่เด้อ ก็เฮ็ดเป็นเรื่องเป็นราวเป็น เป็นซีรีส์เป็นอย่างดีไปละคนบ่ค่อยเบิ่ง แต่กันเรียวๆเนี่ยพี่น้องเขาจะเบิ่งดิ อืม อืมแซ่บหลายพี่น้องมาเด้อครับมาเด้อ เอ้าขออนุญาตบัดนี้ คลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อน กินเขาเอาไปเอกหนึ่งเนาะ
แม่นพี่น้อง
มาแลกเขางานฝากพี่น้องปองไปเฮาเด้อผู้ใดมาพัทยา นะครับมาเล่น
แวะมาเล่นได้ครับ
มาเล่นได้ร้านสกาย
แวะมาเล่นได้เนาะพี่น้องแม่นสกายมิวสิก
สกายมิวสิก ร้านนั้น
ร้านร้านอีกไส้ครับ
มันอยู่ติดกันกับร้านสแต็กแดกตับ
แม่นครับร้านของพี่อีท
ผู้ใดมาร้านเด็กใส่สมัยตะกี้ที่ชื่อได้เนาะ สมมติมันเป็นมันเป็นโซนโซนนิ่งเขาจะเอิ้นโซนเที่ยว
แม่นครับ
นะครับ
แวะมาหากันได้
แวะมาหากันได้เลยพี่น้องเด้อมาให้กำลังเริ่มใจพระเอกหมิงจันลอยได้นะครับ อืม
อยู่แถว ของพี่อินน่ะล่ะ
ก็จะเอิ้นนั่นพัทยากลาง
ครับ
อืม พัทยากลางนะครับตรงนี้ก็จะเอิ้น ผ่านไปผ่านมาแวะมาเล่นน้ำกันได้ นะครับ ลูกค้าหลายซุมื้ออยู่ร้านเนี่ย มีแต่คนอีสานบ้านเฮา ลูกค้า
ก้อยก้อย
อืม เอาอันนี้เจ้าคือบ่กิน
เว้ยมันหลายอย่างลืม
มันคืออีหยังก่อนสิจิ้มเบิ่งจะได้บัด
สาหร่ายพวงองุ่นได้
เอากะปิลงก่อน
รสชาติที่กันเนี่ย
มันสิบูดบ่เนาะมื้อแลงเนาะ
บ่หรอก
คือเขาเจ้ามากินครับ แม่มือข่อยคือมันแต่บัด เอาปิดท้ายด้วยอันอิหยังก็บัก
สาหร่ายพวงองุ่น
บักองุ่น แกจะได้ล่ะเธอ
แงะได้
นี่เด้พี่น้อง
แกะเปาะ
กินกับหยังบัดเนี่ย
นี่แหละ
เดี๋ยวลองมาก่อนเด้อ
ซีฟู้ดเท่านี้แหละ
เดี๋ยวลองมากุ้งก่อน แล้วขออนุญาตได้พี่น้องเด้อ อันกินแบบอยู่ในหนังจีนนะ
อืม
นี่เนี่ย นี่ คือปุ๊บ อืม อืมอืม อืมอืม
แตกป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะนี้พี่น้องเนี่ยมา
อืม
มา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 
อืมจับดูละ
ทาวะ
อืม อืม เขาอยากใส่เกลือ บ่มันคือเข้ม
บ่
อ๋อของเขาเลย
เป็นจังซี่ รสชาติมันไหน
อ่ะ
ป้ององุ่น
โอเคพี่น้องคลิปเราจำเลยนะครับขอบคุณหลายๆครับขออยากกินข้าวกับน้องก่อน
ครับ มาพี่น้องมา